อ่ะดูดูไหมดูไหมเป็นยังไง
จับอย่างนี้
อืมแบบนี้
อืม
นี่ดูแบบพม่า
พม่ากับอะไรก็เหมือนกันแล้ว
อ่า
มีจะมีอีก
มี
ก็
แฟนใหม่นะเราจะมีอีก
ตอนอืมอืมตอนแรกก็มีแล้วจะมีอีกคนหนึ่งแล้วก็
ยังมีแล้ว มีอีกคนหนึ่งตายกู
อันนี้ก็เป็นแฟนเนาะเออแล้วก็ทำแบบนี้
เออนี่แฟน นี่แฟน
ทำแบบนี้
นี่แฟนใหม่
อืมแล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็ จะมีตาอยู่
มีจะมีตังค์อยู่
สี่สิบกว่า
อายุสี่สิบกว่าถึงจะมีตังค์
อืมอืมอืม
มีตอนนี้ไม่ได้หรอต้องการใช้เงินตอนนี้
ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าอายุน้อยอยู่
อายุน้อยอยู่ยังไม่มียังมีเงินไม่ได้
อืม มีก็ ไปแล้วมีก็ไป
มีแล้วก็ไปอ๋อ ต้องต้องอายุสี่สิบกว่าถึงจะมีเงินเยอะ
สี่สิบกว่าอืมอืมสิบสิบสอง
สี่สิบสอง
อืมแค่นี้
โอ้ต้องรอไปสิบกว่าปีเลยเหรอ
โอ้ เดี๋ยวก็สิอายุ อายุประมาณปีสิบกว่านะอายุยังมาก
อายุเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเยอะแค่นี้
โอ้จะอยู่ถึงแปดสิบไหมเนี่ย
จะมีลูกนี่แหละประมาณสามคนเองสามคนไม่แน่ใจประมาณสองเอง แค่นี้หมดแล้ว
แค่นี้นะ
แค่นี้แล้ว
อายุหนูจะอยู่ถึงแปดสิบกว่าเลยเหรอ
อ้าวไม่ใช่ ลูก
โอ
ลูก้ก็ประมาณสาม แน่ใจแต่สอง
สมมติได้แฟนใหม่นี่จะมีเงินไหม
มีเอ็มไม่
จะมีเงินกว่าคนเดิมไหม
จะก็ไม่รู้ไง เดือนหนึ่งก็ออกอีกรอบหนึ่งเดือนหนึ่งก็ออกอีกรอบหนึ่งเออ
อ๋อ ออกอีกรอบนึงอ๋อเดือนหน้าดูใหม่เนาะ
เออ อันนี้ก็เกตายยังไม่ได้หรอก
ป่วยตายเหรอ
เกเกแล้วก็ ชื่ออะไรชื่ออะไรก็ตามหมอเออ
<laughs> ตาย
อะไรนะ
ตายแบบทรมานหรือตายแบบง่ายๆ
ไม่ใช่ตามทรมานก็ไม่ใช่คิดว่าเลย เหมือนที่คนที่ไม่ขี้เหนียว
โอ้ใช่หนูไม่คนไม่ขี้เหนียวอยู่แล้วมีเท่าไหร่ก็ให้หมดแหละ
เออ เออไม่ขี้เหนียว
อืม
ก็เวลามีกระเป๋าใช่ไหมเวลาใส่ตังก็กระเป๋าเตะก็หายหมดเลยเออเป็นอย่างนี้แหละ
อืม โอ้เข้าใจค่ะเก็บเงินไม่อยู่เออภาษาไทยเขาเรียกเก็บเงินไม่อยู่
ประมาณ เออประมาณที่ สี่สิบกว่า
ถึงจะมีตังค์ถึงจะเก็บได้โอโอเคใช่ถูกต้อง
อ่า อืม อุ้ย
อะไร
อะไรนะที่อันนี้เนี่ยโกโก้เนี่ย เป็นที่ลูกโกโก้เนี่ยคนคนมีตายอยู่
คนมีตังค์อยู่หมายถึงมีเงิน
อืม อืม
ใครมีหนูหรือใครมี
หนูนั่นแหละสี่สิบกว่า
มีตรงไหนทำไมไม่มีอ๋อรอสี่สิบกว่าถึงจะมีโอเคโอเค
เอา เออ เออนี่ด้วย
ต้องรออีกสิบปีเนาะ
อืม แล้วก็ถูกเวลาด้วย
ถ้าสี่สิบสองปีหนูมีเงินจริงๆนะหนูกลับมาหาพี่อีกครั้ง
อืมหาไม่เจอแล้ว
ตามหาที่พม่าเลย
หาไม่เจอแล้ว
ไปหาที่พม่า ไม่ใช่ไปโดนสงครามก่อน
หาไม่เจอแล้ว
<laughs> ไม่ใช่กลับไปแล้วไปเจอสงครามนะอย่าไปเจอเขานะ
ทำเลย ทำเลย
เนี่ย
เออ
ทำไม
มือนี่แคร์มาก อยู่เป็นคนที่เป็นอะไรนะอยู่คนเดียวก็ได้อยู่เออผู้หญิงก็แบบนี้
อืมใช่ใช่ชอบอยู่คนเดียว อืม
ผู้หญิงที่แบบนี้เออ
อืมโอ้เป็นคนแข็งแรงเนาะทำงานอะไรก็อยู่คนเดียวได้เนาะ
เออเออ อืมอืมอืม
แบบทำอะไรก็เป็นไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นใช่ไหม
อืม
อ๋อโอเคเข้าใจ
มีอยู่ เป็นที่สุขภาพก็ดี
เออใช่ใช่ไม่ค่อยเป็นอะไรเนาะ
สุขภาพดี อืม
อืม
มือแบบนี้ใช่ไหม
อืม
สุขภาพไม่ดี
โอ้มือแบบนี้สุขภาพไม่ดีถ้ามือแบบนี้สุขภาพดี
ดีดีแบบนี้ เออ ใส่น้ำก็น้ำน้ำอยู่ที่นี่
น้ำไม่อยู่อ๋อ
น้ำอยู่นั่นแหละ
แต่ว่าใส่แบบนี้น้ำอยู่
ไม่ใช่เป็นน้ำดิบแบบนี้นี่เห็นไหม
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่
อ๋ออ๋อโอเคโอเคเข้าใจ
เออ
อ๋อของหนูเป็นแบบนี้ใช่ไหม
เออ
ลองนะ
ปีแบบนี้แหละเออน้ำไม่อยู่เออ
โอ้โอเค ไปเรียนมาจากไหนวิชานี้
คนเกย์คนหนึ่ง
เขาสอนมา
เออ
ที่บ้านพี่
ว่าพี่เป็นคนพม่าจริง
คนพม่าจริงๆอ่าเพราะว่าพี่ไม่ใช่พม่าจริงเนาะไปแบบ
ๆเออ
กะเหรี่ยงแต่ว่ามันขึ้นกับประเทศพม่า
เออ
โอเค
ทำไมซ้ำล่ะ